เขาเห็นหมวกเห็นหน้ากากผมเขาน่าจะจำได้แล้ว ทรงเดียวกันไก่บ๊อบมันนั้น
ฮะ
หมวกกับหน้ากากผมจำได้แล้วแหละ แต่ทิมมี่ยังไม่รู้แต่โทมัสอะรู้ เซลฟี่อะพี่
เออผมกดไม่ได้ว่ะกดกลับกล้องไม่ได้อ่ะ
ลูกศรขึ้นไม่ใช่เหรอ
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าโทร
ว่ะ
ทำวันนี้ลืมเว้นบ่ายด้วย กลับมาจะถึงบ้านเนี่ยแม่งเขาโทรตามไอ้ตาหนุ่มแม่งโทรตามลืมเวรมะเนี่ยเวรที่อะไรไม่มี อ่าน อุ้ย ไม่ค่อยสวยว่ะ
คนที่เขารู้อะพี่ว่าเราจะปวด
ฮะ
คนที่เขารู้ว่าเราจะปวด
เราจะโพสให้เขารู้ทำไมเหรอ
<laughs> เอาไอ้เศษตังค์ที่มาขออาหารผมเมื่อกี้นี่หว่า
อย่าไปเยอะทำอะไรใส่ปลั๊กไฟลงไป ลง ลงเลย
เอก ยังดีนะที่มีแค่ภาพที่ในผลิต ไม่งั้นพวกเราต้องอยู่ ก็ชายหาดที่มันเห็น ให้ และพวกเขาก็เดินไปต่อ
เฮ้ยคือ จะเอา